สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้วันนี้มาทดลองหม้อคั่วกาแฟ สองชั้นนะครับ double wall นะครับ ตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่3แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่ทดลองทำนะครับสองชั้นครับ ได้ผลออกมายังไม่เป็นที่น่าพอใจครับ ก็เลยทำตัวที่2ขึ้นมาใหม่ครับ นี่นะฮะสองชั้นเหมือนกัน จะมีน้ำหนักเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ตัวนี้ก็คือได้ผลเป็นที่น่าพอใจ แต่ตัวนี้มาลองตัวที่3ครับ ถ้ามันโอเคแล้วมันจะสรุปได้เลยครับผมว่ามันจะต้องทำแบบไหนนะครับ ตัวนี้มีการปรับปรุงฟันเฟืองข้างในด้วยนะครับผม ตอนนี้เวลาผ่านไป1นาทีนะครับ อุณหภูมิเข้ามาที่75องศานะครับ คือผมจะอุ่นหม้อที่120องศานะครับ จะใช้สารกาแฟ semi process ของช่างเปาเลอตอโกนะครับผม จะคั่วตามสูตรของครูเจมส์นะครับ ครูฝรั่งที่สอนคั่วกาแฟนะครับผม เวลามันเดินไปแล้ว ลองดูนะครับว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเปิดไฟสุดเลยนะครับ แก๊สกระป๋องธรรมดานะครับ เปิดไฟสุดเตาเลย 115 120 ใช้เวลา1นาที50วินะครับ1นาที50วิก็ถือว่าไม่นานเกินไปนะครับ แล้วก็เทสารกาแฟลงไป เวลาเดินนะครับ เวลาอาจจะเลทไปนิดนึง เลทไปประมาณ10นาทีหนึ่ง เดี๋ยวเราดูว่ามันจะ turning point ขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ หม้อสองชั้นนี่นะครับ น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นจากเดิม พอสมควรครับ แต่ทีนี้เรามาปรับเปลี่ยนโดยการใส่ลูกปืนที่ ใส่ลูกปืนมันก็ทำให้มันคล่องขึ้นนะครับ มันหนักขึ้นมานี่ไม่มีผลเท่าไหร่เลยครับ Turning point อยู่ที่83นะครับในเวลาที่ประมาณ55วินะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือเปิดไฟสุดเลยนะครับ ถ้าปกติเมื่อก่อนที่คั่วนะครับ3 นาทีแรกนี่จะเป็นการไล่ความชื้นนะครับ เราลองดูว่าที่ว่า3 นาทีแล้วมันจะอุณหภูมิมันขึ้นไปเท่าไหร่นะครับผม ว่ากาแฟแต่ละครั้งในสภาพแวดล้อมอากาศ รอบข้างตัวเรานี่มีผลนะครับมีผลต่อการคั่วนะครับทำให้เวลามันคลาดเคลื่อนนะครับผม ตอนนี้2 นาทีแล้วเวลาอยู่ที่120 องศาครับ ไฟแรงไปครับ2 นาทีครึ่ง130 องศาลดไฟนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูตอน5 นาทีอีกทีนึงนะครับ สองชั้นนี่มันจะคุมไฟยากหน่อยนะครับถ้าอุณหภูมิมันได้ไปแล้วมันจะไหลเลยครับ ไฟตอนนี้มันอยู่ที่ไฟกลางๆนะครับผม4 นาทีไป165 องศาแล้วนะครับแสดงว่ามันอมข้างในนี่มันอมความร้อนได้ดีมากครับ แล้วมันจะ น่าจะต้องใช้เวลาครับปรับตัวเข้าหามันครับผม ไฟที่เริ่มสตาร์ทน่าจะแรงไปหน่อย เพราะว่าถ้าเวลาอุณหภูมิมันขึ้นแล้วมันไหลเรื่อยเลยครับมันไม่นิ่งเลยแม้แต่ตั้งเราลดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นคั่วกลางนะครับผม สีเหลืองมาแล้ว5 นาที178 องศาครับ สีเป็นน้ำตาลแล้วครับเริ่มแล้วครับ6 นาที186นะครับ6 นาที20 190 องศานะครับ190 7 นาทีต้องไป200ได้อยู่7 นาที201 องศานะครับผม เอาละครับ เสียงแก๊กรัวๆมาแล้วครับ 212 องศาครับ ที่7 นาที 40 วิครับ 8 นาที 40 วิ 225 องศานะครับ ตัวนี้จะเป็นคั่วกลางนะครับผม น่าจะจบที่ประมาณ 232 องศา ปิดไฟไปแล้วนะครับ9 นาที 40 วิ 230 องศานะครับ จบเกมนะครับ ปิดที่เดี๋ยวนะ 9 นาที 50 วินะครับ อุ้ยร้อนร้อน ไปไหนดี นี่ครับเรือตะโกคั่วกลางนะครับ 9 นาที 50 วิ โอเคครับ เดี๋ยวมาเช็คสีกันหน่อยนะครับผม อันนี้คือคั่วกลางนะครับ เลยแคกที่2มาประมาณ2นาที20 วินะครับ นี่นะครับ คั่วกลางของเรือตะโกครับ สีสวยมากเลยนะครับ ที่เหลือเรามาลองดูรสชาติของมันนะครับผมว่ามันจะมีความต่างกันไหมนะครับ ระหว่างหม้อ2ชั้นกับหม้อชั้นเดียวครับผม สวัสดีครับ